ครั้งที่แล้วเจนจิเล่าค้างเอาไว้ค่ะว่าถ้าเราใช้ความสุขให้เป็นอย่างรู้เท่าทันตามความเป็นจริงเราก็จะมีโอกาสที่จะมีความสุขไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเรามีความโลภ มีความทะเยอทะยานตะเกียกตะกายกระเสือกกระสนทุรนทุรายกระสับกระส่ายกระวนกระวายจะเป็นจะตาย ต้องการมีความสุขมากกว่านี้ยิ่งกว่านี้ไม่รู้จักพอพวกที่หาความพอดีไม่เจอ เขาก็เรียกเราว่าคนบ้าค่ะคุณ อีแบบนี้ตัวเราเองเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าเนาะประเภทคนบ้าเนี่ย คือ อยากแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคุณทำเป็นอินเทอร์เน็ต unlimited ไปได้นะคะคุณว่าไหมคะไม่มีที่สิ้นสุดนะคะคุณค่ะ เวลาคนที่ไม่รู้จักพอในความสุขของตัวเองแล้วไปเกิดการปรุงแต่ง ในกายของตัวเองก็ดีหรือใดๆก็ดีมันก็จะปรุงจนเกินความจำเป็นค่ะคุณ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าความสุขที่เราแสวงหาจนกระทั่งแทบสิ้นชีวาลง มันเป็นของสมมุติ เราก็แค่หาความสุขเท่าที่เราจะหาได้ดีกว่าไหมคะแล้วเราก็จงพอใจกับมันจงพอใจในความสุขนั้นๆ ถ้าเรามีมากหน่อยในทรัพย์สินเงินทองเราก็เอื้อเฟื้อแบ่งปันให้กับคนที่ควรจะให้บ้างมันก็จะเข้าหลักธรรมะสามหมวดจำได้ไหมคะธรรมะสามหมวด ธรรมะสามหมวดก็มีอยู่ว่าหมวดแรกเลยค่ะคือพรหมวิหารสี่ก็จะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาใช่ไหมคะเมื่อเราเมตตากรุณาแล้วเนี่ยคุณทำแบบนี้ได้นะคะคุณจะได้รับรู้เลยค่ะว่าความสุขเนี่ยมันอยู่ในใจที่แท้ทรูเลยคุณมันเป็นความสุขจริงๆเลยอันนี้ไม่ใช่สมมุติสุขเลยนะ ที่เจนจิหมายถึงสมมุติสุขนะก็คือพวกทรัพย์สินเงินทองอ่ะคุณแต่ถ้าเป็นการเมตตาเสียสละกรุณาเนี่ยแหละค่ะมันคือความสุขที่แท้จริงเลยค่ะคุณคล้ายๆสัตทุกข์อ่ะมันเป็นความทุกข์ที่แท้จริงใช่ไหมแต่อันนี้มันก็เป็นความสุขที่แท้จริงเช่นกันค่ะ คือมันจะเป็นความสุขที่เกิดจากจิตภายในอะค่ะคุณใจมันก็จะเบาไม่เชื่อลองทำดูสิคะเจนจิมาเล่าเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่ทุกคนจะเชื่อมันต้องลองทำต้องลองสัมผัสดู ทีนี้มาพูดถึงคำว่าความทุกข์บ้างเนาะถ้าถามว่าความทุกข์แก้ไขได้ไหม มันก็แก้ไขได้อยู่นะคุณ เช่นกันค่ะเราก็แค่รู้เท่าทันของความทุกข์แต่มันจะมีความทุกข์อยู่ชนิดหนึ่งที่แก้ไม่ได้ก็คือทุกข์ในไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ก็จะมีอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยแหละค่ะคุณเป็นความทุกข์ที่แก้ไม่ได้เลย แต่ทุกข์ที่แก้ไม่ได้ ก็คงหนีไม่พ้น3อย่างนะคะก็คือทุกข์ในความรัก ทุกข์ในความที่ยังไม่รวยและทุกข์ในความที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บค่ะ แล้วมันก็จะมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งนะว่าถ้าคนทั่วๆไป ยิ่งไปจับจ้องความทุกข์นะพอเวลามีความสุขมันก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่พอกับความสุขที่ได้รับไงคะเพราะว่าคุณมัวแต่ไปจับจ้องความทุกข์ไงคะคุณค่ะ ฮะ อ๋อ <laughs> โดเรมอนเขาก็ซิบมาค่ะให้บอกกับกัลยาณมิตรทุกท่านว่าพอเรามัวแต่ไปจับจ้องความทุกข์มากๆแล้วเราต้องการความสุขแบบไม่มีขอบเขตแบบ unlimited นะคะคุณธรรมชาติเขาก็เลยบอกว่างั้นก็อย่าเอาความสุขไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ มันก็จะตอบโต้ตีกลับทันทีนะสิคะคุณขาแล้วธรรมชาติที่บอกว่าตอบโต้ตีกลับก็เป็นธรรมชาติสองภาคคือภาคสามัญวิสัยที่เป็นภาคทั่วไปและที่สำคัญเลยค่ะเป็นภาคเหนือสามัญวิสัยที่เป็นภาคของความศักดิ์สิทธิ์โอ้โห โดเรมอนบอกว่าเวลาหมดอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมแม่เวลามันสั้นแล้วมันเดินเร็วมากเลยล่ะค่ะเนี่ยแหละค่ะคุณขาเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ย้อนกลับไม่ได้เพราะฉะนั้นเร่งทำความดีเร่งศึกษาในความรู้ที่ถูกต้องและความรู้สึกที่ไม่ผิดพลาดกันเถอะค่ะเจนจิพยายามสรรหาเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันสม่ำเสมอแล้วถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้เจนจิด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะโดเรมอนเขาก็อยากได้กำลังใจเช่นกันค่ะเอาเป็นว่าพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เนาะโดเรมอนเนาะ